อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะ CEO ของทาง Bvlgari นะคะ คุณ JC Babin ค่ะ มาอีกแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ อยากจะเป็นปาปารัสซี่นะคะ อยากจะ spoil งานแคมเปญใหม่ค่ะ ที่เคยบอกเอาไว้นะคะว่าจะมาในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะขอเอาภาพของลิซ่าบางส่วนนะคะ มาโพสต์อวดเรียกน้ำย่อยก่อนนะ แล้วก็บอกว่าอีกประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะคะ คุณจะได้เห็นภาพใหม่ๆค่ะ ที่สวยงามนะคะ ระดับมืออาชีพค่ะ จากทาง Bvlgari นะคะ ที่สร้างสรรค์และก็เย้ายวนใจค่ะ ทั้งเครื่องประดับนะคะ และก็นาฬิกาสุดหรูค่ะ ในเร็วๆนี้นะจ๊ะ อ่ะรอกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่า CEO ก็มาเองแบบนี้นะคะ ก็คงจะไม่แกล้งเราแล้วละมั้ง ส่วนเมื่อคืนนี้นะคะ เห็นเขาก็มีตื่นเต้นกันค่ะ เพราะว่ามีคนเกาหลีค่ะมาโพสต์คลิปนี้นะคะ พร้อมกับภาพ ประมาณเป็นตึกนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยได้ยินเสียงนะคะ เป็นเสียงเพลงของโรเซ่แบ็คพิงนะคะ กลางดึกย่านซงโดค่ะ เห็นเขาว่านะคะว่าได้ยินเสียงกลองด้วยนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงของ Blackpink แบบหมายถึงว่าเพลงของ Blackpink อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยไม่มั่นใจว่ามีการมาถ่ายงานอะไรหรือว่ามาถ่าย MV อะไรหรือเปล่านะคะ คือมันไกลมากอะ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นสาวๆของเราไปทำงานตรงนั้น หรือว่ามีใคร ไปเปิดเพลงของ Blackpink แล้วทำงานย่านนั้นอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะก็ รอลุ้นกันต่อไปค่ะ ถ้าเดี๋ยวมีงานมันก็คงจะมีผลงานออกมาให้เราได้ดูนะคะ ส่วนทางด้านคอเกมค่ะ พบกับพี่ซูนะคะ เตรียมได้เลยค่ะกำลังจะมีอีเวนต์พิเศษนะคะ กับเกม Card Rider ค่ะ เห็นว่าเธอนะคะจะมาปรากฏตัวค่ะ บนเวทีส่วนตัว แล้วก็มีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เตรียมจะจัดขึ้นค่ะ บนช่อง YouTube ของ Card Rider นะคะ ซึ่งก็จะมีในวันที่ 9 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ เวลาประมาณ 4 โมงเย็นไทยนะคะ น่าจะคล้ายๆกับเป็นงานแฟนมีตติ้งออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงค่ะ ก็เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีนะคะ วันที่ 9 พฤษภาคมนี้ค่ะ จะได้เจอกับพี่สูด้วยนะคะ ส่วนทางด้านสาวเจนนี่ค่ะ ก็กำลังจะมีงานอีเวนต์แจก photocard เหมือนกันนะคะ จากทาง Dashing Diva ค่ะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ขายเล็บปลอมนะคะ ที่สาวเจนนี่ค่ะ ไปเป็น Global Muse ให้กับเขานะคะ ได้ประมาณ 1 เดือนได้แล้วนะคะ เห็นว่ามีคนก็เข้าไปถามนะว่าอยากจะได้ภาพของเจนนี่แบบนี้ค่ะ ซึ่งทาง Dashing Diva ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ แล้วก็กำลังจะจัดอีเวนต์แจกภาพของเจนนี่ในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมตรงนี้ออกมาแล้วเนี่ย ก็คงจะได้เห็นกันนะคะ แล้วก็แอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ เรียกว่าสาวๆแบล็คพิงค์ของเราเนี่ยงานชุกงานแน่นกันทุกคนเลยนะคะ แอดก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ เรื่องราวของสาวๆแบล็คพิงค์ค่ะ ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า